ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับเบิดสุขุสุขคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิปลุงสมคิดนะครับ ปัญหาถั่วฝักยาวดอกร่วงนะครับ ไผก็สิเจอคือกันนะครับในช่วงเดือนปลายเมษาพฤษภาปีนี้เนาะปี67นะครับอากาศร้อนจัดนะครับพี่น้อง ก็มีพี่น้องหลายท่านนะครับมีพี่น้องหลายท่านก็ทักมาถามลุงสมคิดว่า มีวิธีการแก้แบบใดนะครับสวนลุงสมคิดก็เจอแบบเดียวกันเลยนะครับ พี่น้อง ปัญหาที่มัน เป็นแบบนี้นะครับ พี่น้องเกิดจากอากาศมันร้อนจัดนะครับ บ่ว่าเฮาสิพ่นฮอร์โมนยี่ห้อดังยี่ห้อแพงปานใดก็ช่าง มันก็บ่อยู่นะครับ พี่น้องเพราะว่า อากาศมันร้อน วิธีการสิแก้ไขนั่นก็มีทางเดียวก็คือต้องเร่งน้ำคือลุงสมคิดเคยบอกในคลิปก่อนนะครับ พี่น้อง เร่งน้ำรดน้ำให้หลายที่สุดนะครับ สวนลุงสมคิดนี่แก้แบบใดนะครับ มันจังหายนะครับก็บ่ได้แก้หยังเลยพี่น้องนะครับบ่ได้แก้แบบใดเลย ถ้าฝนมันตกลงมานะครับ อากาศมันเริ่มเย็นนะครับ เขาก็จะติด ตามอัตโนมัติเลยครับ ตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีแก้ที่ดีที่สุดนะครับ ในช่วงอากาศที่มันร้อนจัดนี่คือ เราต้องให้น้ำนะครับ ต้องให้น้ำให้เยอะที่สุด ถ้าผู้ใดมีปั๊มแห้งๆนะครับปั๊มแรงดันที่แห้งก็ ใส่สปริงเกอร์เด้อพี่น้องเด้อ ตั้งสปริงเกอร์ขึ้นให้มันสูงๆกว่าแปลงถั่วนะครับ แล้วก็ พยายามใส่หัวสปริงเกอร์ที่มันเป็นละอองนะครับ ที่มันเป็นละออง คล้ายๆกับฝนตกนะ จะแก้ปัญหาได้นะครับ ผมว่ามันจะแก้ปัญหาได้เพราะว่าสวนลุงนี่ก็ บ่ได้เฮ็ดจังใดครับก็คือเร่งน้ำอย่างเดียวนะครับพี่น้อง อาการก็เริ่มดีขึ้น รดน้ำให้เยอะ ลุงสมคิดนี่ในช่วงแดดจัดๆนะครับ ก็จะติดเครื่อง ใส่เครื่องสูบน้ำนะครับ ใส่เครื่องเบนซิน ติดไว้เบิดมื้อเลยพี่น้องค่าน้ำมันมื้อละ100กว่าบาทนะครับ เราก็ต้องทำนะครับ ก็ต้องเฮ็ดเพราะว่ามันต้องแก้ปัญหาให้ได้นะครับ เรื่องน้ำ นะครับ
ฟักถั่วนะครับ ถึงแม้ว่าจะติดก็ สั้นนะครับ ปีนี้นะครับ อากาศร้อนจัดนะครับ ฝักก็จะสั้นไม่ยาวเหมือนทุกปีนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งป่าเก็บถั่วนะครับ พี่น้อง
เป็นจังไดดกอยู่บ่ยาย
ดกดก
คืออยู่บ่
ดกอยู่พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่อันแดดร้อนๆนั่นโอ้ย
หูเวิร์ดบ่ดอก
ปูเบิดฝนมาแน่กับพ่อมีแน่ ก็ใส่น้ำหลายๆนี่แหละพี่น้อง
พอได้เรียมอยู่
พอได้เล่นอยู่ ลูกก็เปิดน้ำใส่หลายๆเอาแบบเปียก
ค่าน้ำมันแพงขนาด
น้ำมันมื้อละ200แล้วพี่น้อง
จังพออยู่
ก็สั่นก็บ่ได้ของ